พี่น้องที่รัก หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกท้อแท้ หมดหวัง หมดสิ้นหนทาง และต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาช่วยกู้ เป็นผู้ที่มอบความหวัง และทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาให้กับคุณ พระเยซูคือผู้นั้นที่ช่วยคุณได้ หากคุณต้องการพระองค์ เพียงแค่คุณเปิดใจ และอธิษฐานด้วยหัวใจของคุณ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ผู้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด รับโทษบาปทั้งสิ้นแทนลูก ลูกขออธิษฐานต่อพระองค์ว่า ลูกขอเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ลูกขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นของลูก ทั้งกาย วาจา ใจ และความคิด ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับลูก ลูกขอมอบชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครอง เป็นเจ้าของชีวิต เป็นพระเจ้าของลูกตั้งแต่บัดนี้ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน